哎呀，不能、yeah, เขาอีกแล้วนะตัวหนึ่งสองสองตัวสามตเยนาบิลล่ะโอ่ยแสดงอัก่ะ

con hết được xí hết được rồi, là màn lưng màn rồi đó, hai hai mình, hai thấy, thấy, đấy là đấy đi đấy là cái gì vậy là đâu đây đâu đi chấp hẹp đi con có tối ngày được ơi เฮ้ดูยนามะบุบอดนมันนอะโตัวเูกยังไงโอ้ตัวลูกูเคยเห็นใเกือบลกพอนอนตใหญ่ตบตัวเนาะมาเล่นมันมาเล่นเล่นโมกเราก็เล่นกันโอ้มัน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 เยี่ยมเยีโอ้จมกเลือเนะ ต็นเลีองใหญ่ดิโตจักหน่อปอดแล้เนาะนีะ่นีนะนน่น,าน่นานบังเลยแต่ปกเก่ปปงด็กเต่งบ,บังคนยืนคนอยู่นี่นี่ตาเมืงแทกกะเด่นไปไปกันไปเด่นไปเล่นเั้งตามเสียงปุ๋ยลุคือมันข้างหาบุญน้ำบุนหาบุญจนไปเห็นนกตัวนี้ก่อนน้ำเอโเอโคหรือเอโ

จะเห็นหนกก่อน,อนได้ชช้นกใ่ๆๆนิ่ง,งอ,อยู่นี่ก็คือก็เล่นนะท<ง>ับปไปเตะอ้ยขนบ kiếm hết là mạng nó vây nó có khút ở một tổ bò mà <laughs> mình đổ bò mười lăm cõng như lùn binh tân đê tân ninh thần luôn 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 luôn

โองอะไรอีกที <Wow. S 1> ่พระเนี่ยพวกนี้แค่ตัวใหญ่เลยอืมว้าวไอ้ลองเลื่อนเนื้อเหวียนัลยปะไม่ก็หายยื้ยงหนึ่งนันวีกโอ้ยเสียดายไปทุกนายฮึเสือตัวนี้ขอดว่ย ท้องงเั่นที่เห็นเหงอะหอนจุกอีกได้หอนใหญ่อนใหญ่มักพ่อยู่น้ำพุห้องอย่างห้องแล้วคือห้องกวักไปบูสูเลยไป็นแนี้บินมาทียิงฟกไปนีบังอยู่น่มียนเลยบัตบเอ๊ะแบบบินไม่พูดท้งน้ำาวนะใช่ท้อน ดไก่นะอยู่นี่นี่โมออกมดนออกแล้วมันเจี๊ยบต้มุกัน้มันไตพวบนบ่หนัเจี๊มันหนักนิ่งวมันอยู่ในอุ่มเนแตงาไม้ปีนนวลนวลอ้ยแมันออกมังออยเเรียกมันตกปุเสียงตกห้ามห็นแปลนเลยหามหนหนุกนแตมันแบบมันโมตายนะมันแปนเด้ มานุกก้งท <ots> mm ่พระอนไหมฮะเขาไปแล้วมหาหมดนฮะมพุทธนะ เชยฮะเอาแบบใหม่นั่นเองยากันยุ่งเอามิมเอาออกเชยนั่นอันนี้ฉุดบัดเนาะฮะห่างเลยไอ้เจ้าจุดยากันยุ่งเอามิมหน้ามีประมาณนี้ เดี๋ยวมันตอนอกันเนาะัเนะเกลนะียเกลียแล้วมุมีเนาะเออาไปชี้เล่ยลายกันเลยนะเน <c oughs> ี่ยอยากันยุ่มงเย่กันเลย น้ำเ,นนเป็นน้ำเนาะเป็นลำธารกลางห่อยกลางอันกลางปลาน,ก,ลาานกมากินน้ำ <c oughs> นกปอดเนาะโอ้ยลายเลยเมื่อกี้เนาะแตกบึ้นกันเลยเนาะเป็นห้าสิบโตเลยก็มีได้ประมาณสามสิบหมดแล้วเนาะมะหอดดอกห้าสิบประมาณสามสิบเนี่ย แตกบึนขึ้นแล้วโม้ยมันจุ่มเหมือนกินน้ำดินน้ำอยู่แล้วเนี่ยน,น้ำทานนั้นมามาชับอยู่แถวนั้นแลวก็ลงมาดิ้นน้ำ

Saya.. Saya.. ฮะยุบถึงพุกไปกินนี่มาเชียงพุกโอเคไปเก็บๆๆๆตรงนั้นทุกท่านทุก

ไปไหนฮะไปน้ำเตีงนะโอ้ยเบิดดงนั่นหนกลงกินน้าอันนั้นนะแต่ไปบ,บุ๋นเออขึ้นทึง่งบุ๋นลงมาลูกหูยไม่ตัวกลุนะครับมาลงปืนไนะ chút thôi được Nó bị nục lắm lắm mọi người mọi người mọi người mà người mọi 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 người nó โมสูโสูวันแสงติส้่งโมสูแสง่านดผ่านมสวนลงที่ตีเจ้าเราหัวเห่าจ้ะตงแล้วไมัวหรกดาชิมหนัดไงครประเทศกับมึงด้ฮะบรเวตนต้นเต็ไปหามองเลอ้นมาดูดีไปเอาที่ข้างหน้าอันเด้ ห,หิวน้ำเลยปวดปวดหัวปวดหัวปวดหัวน้ำ <c oughs> หิวน้ำน้ำอออ้แกันเจ้าไปน้ำเห่าแต่อ,ตตอยู่พุ่นแต่ตอนแยกกันทํำอิซนั่นว่าวัดเบิดดงอันนั่นนงกลงมากินนาำนั่นอู้ ก็เรียกกันด่านแต่ห well, ้าบมได้ชีโตฮะโตยิ่งไปนั่นนกแจักโตจะขึ้นนะนกจักโตได้อยู่พี่อยู่พุ่นบไรอยู่ผูกเลยพี่บอแจักโตได้นั่าง่นก็ได้ชีโตโอ้ยประมาณเอิญเจ้ามายิงก็เล่นน้ำตีก็เล่นตัวนึงยิงอยู่กุ๊กกันเลยดีกุ๊กคิงมันอยู่ในเทมเางเลยนกก็ได้ในหันเลย เพิ่นลิ้วออกจากป่าเพิ่นลิ้วขึ้นทึงวาบ่กมึงว่ามึงสิมุ่นตายบ่จำนี่ว่าเที่ยวใส่หวายบ่มคือกั้นนะเด่นยิงทันเอาก็เล่นล่วงยิงนี้ฮะเบิ่งดูอันนี้ทวงใหญ่นะออกมาเลียนดูเลียงดูพี่ข้างในไอ้นึกว่าบ่ถือตับใส่ตุกมาเองเต็งตางงั้เล่นไปหาอยู่ขี้ดินเหมือนโบธีนไปทั้งใดว่าสิเท่ห์หมนี่หนุคอนแล้วมันจะไปนะหันนเฮานาะโอ้ยนั่งยิ่งอรรถ น้ำเจ้านั่นนกว่าวว่าเพิ่งลงนั่นลงนะฮะน้าโอ้ยลงกินน้ำบึนบุญเอาได้ฉีโตนี่เขาหัวถึงตายเนาะไ้่ยยิงเต็งคำเห็นแต่กระโตเง็มได้อยากยิงเลยมันอยากพ่ากันหัวอะไรแค่นี้หมูผ่าหมุนหนกน้อยเราเห็ดหนุกจังอันนี้ใส่โปดคมแหงเลยโอ้ยมันน่าจะขาดเครื่องพุนคมแหงธรรมดาบ่นี่เด้์หนุกโม่ค่ำไม่ยมีกัน อนมึงดูป่ะนีมึงดูถุงตัวนี้เลียนขึ้นเทิงปุ๊บเลี้ยนขึ้นเทิงพูดเลี้ยนขึ้นเทิงพูดเออตยิงตัวหนึ่งหังเป็นตะหัวหละเต็งมาอยู่พายเบื้องนี้เพื่อไปอยู่ภาคพายเบื้องนั้นเพ่บินออกมองกินน้ำเหตนเลยหนอ่วมไปไปางออมทีกูกนพี่มไปใช่งยหลังคือกันเน่าบงายหลังว น่ากบแค้นโขงยิงไก่บุกไก่เฮากันเลยฟาดจะปิดจะวุดเชียงดังตับผักลีนะวัมลงแลวนไปแล้วหมันกระปุกทันนี่หนกเลี้ยงได้หนกเสือรับคือว่านุกเลื้ยงงิงนะโอ้หลายเติบเนาะง่ายนานนับนเลยจักโตโตมาแล้วมือลูกหนูคอมเมนต์ว่าลูกมัน เป็นลูกตอกนะเว้ยแห่งสียิ่งได้ไกลกว่านี้อันนี้มันลูกนี้มันปิ้วพอไปเตีงจนเขาปูยิ่งเขาเอามาให้เตียงเขาก็ว่ามันบูถือกับ่านับด้วยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดที่แปดโตโอ้ยคอมเมนได้พูลโตนั่นเนาะอันนั้นเฮากระดผาดหลายโตแต่ซีโตผุนพลาดนะฮะก็ได้โอ้ยอุ๊กเลย ป่ะมนี่ซ้ำลกเลือยังหิวหน่ามบาไว้กับอรนนัดอะไรนะขนขึ้นนำตันปวดขูวอยู่ด้ยเนี่เ็งปวดคอทีเข้ากันเงนหลายแล้วปวดคอยิ่งอยู่ด้านกนบริสุทธิงนบริสุทธิมันเปวดคถือมกเข่งกุ๊เลยนะมันบีดเขากุ๊บเข่งุ้มเขาหุ่มเข้วจักยิ่งตัวนตัวอยางเต้นเต้มาเต้นไปเต้นมามันยิ่งยากเลยนกเลือยิ่งขับเนคำโอ้ยยิ่งนกเลือกนกสลบนั่นนี่เนะ นกขอนจุกคักกระดมตํำหนึ่งฟาดสรตับตับบ้านกระโมสีกระโมสีหยุดนั้นเดียวมาเดียวตกเดียวตกว้ยคักแห้งยิงตัวนึงตัวนึมนมานกอนตัวนั้นพันกันเรือลยพันกันเรือเมื่อกันเล่มืเฮือนเลยเข้อนออกนบดนี่าปเคำปดอกคน ตัวใหญ่ใเลยตัวนี้จำลูกเข่าเลยจนกอิสังนอเนาะแยกนกหอนจุกอีกแบบนึงเขาเอิอนกขุ่นกอีสังนกจุกตัวดำนกจุกนกจุกคือกันแล้วกับเป็นนกดนกกระเวาหางเงาเงาขอบตาแดงนั่นคล้ายๆกันกับนกกระเวาหมอกระเวาวับหางมูเงาไมัน้องเปลี่ยนนกขุดเขายิงในนาหัวหินว๊ำบแบบฮ้อ มียังหนุกยังคือหางเงาแค่หวับขึ้นมาจับในโคบคาหน่อยว้ายฮาวกอากาศเครื่อเฉลยเล่าเงาเนี่ยล่นนี่ปิดวิบตบหลบวับไปเลยเจิดวับไปเจอจับอยู่อุ้มนั่นนั่มไปเห็นหางมอสี่อยู่เดินนี่ฟาดเขาใจก้าเจกระทูเลยยิ่งพาอุ้มไปไปเลยไม่เกิดได้เจ็บไปไหนไปมองเงินก้มให้เขาไปยิงนี่ ไ่ใครเรา็เตงมยิงตอนแรกนึกว่ากล้ายกปืนข uh. ึ้นมาชี้ยิงเอกล้ายังบบคนกินนั่ยมาให้ว่าข้าบลุดข้าบลุดบุเมนกล้าแล้วบอเกิดมาเออหนุกกะว่าตงกว่ามาชตัวมันมีหน่อยสิครับเตี้ยเตง้เลือกหมวยิงดเรือหมออยู่งายอนรดหมอยไิเห็นเตงเตอยู่ในสุเออี้ยหมดเลเออเตี้ยหยิงไปองมือเห็นบาชงมือหนุกกะว่าวว้าเอามันสบบว่าหมยยิงมันดับมันบาเว่ะ lây nhăng nó từ nụ khóm nụ khóm nụ thẻt mượn tìng bay một điều nó, nó, nó đã lái ừ. tự về mượn nào cái nó cất tôi nói nó khử thế nè bị cất bị cất khử, ừ. à, khử nó um háng cái hẻm khử đầm đầm nè um nó tì hún gì mà coi coi tì nhăng lên nhận lời, à, đột lời, mọi, mệt mệt lời, lời. mọi người đấy nó đi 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 โหลดวัดแต่ได้ยิ่งวัดแต่มันอยู่บุเกินเอาแค่จากว่าไก่ก็จะมีไก่ีตรงนี้นะแสดงว่าคักอยู่เพอาะได้กินอยู่แบบนี้นะไม่สวมเปรียวซัพไรก็ละข่างลุ่มไปเลยยิ่งวัดเถ้าได้นะ18บ่อ มีแต่นุกมีแต่ก็เล่นดวแล้วเชียวมันล่วงว่ลล้วงก็ยิ่งเขาสอบาทเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมายิ่งมัยิ่งตั้งคัะสองสิบสองสองสิบแปดแล้วแล้ตัวนี้เล่นปงกันยังเอากะเอานั่นไปเฮ้ยอยางอย่างเอาตัวสตัวตัวตัวนี้ เขาไปบินไปทำไมเขาไปบินไปทำไมจับมันบูหยกตีนบูเกินพวกกันไร้หนุกนาะป้าที่โตลงกินน้ำมันมันมาจุ่มกับลงเจ้ามันลงไงขึ้นมันกินดินโป่งเนี่ยฟางยางไปพรเจ้าก็จะขู่ใหม่เล้ไหลไปเลยเต็มเลยฟางยางไปนั่นแหละมองหุบมันเลยคือเนาะที่โตโมเอลเซียนั่นได้ทั้งหุ่นแต่แต่แต่ผู้ตั้งแต่หันทางเหยียดจนฮอดผู้ฮอทคอรฮอดผี โอ้ยม right. ันลงนั Honestly, like ่นเขาย่างไปบึนจอบไปยิ่งไปนั่นนี่ยับเกิดไปบึนย่างไปบึนเลยซีเตอร์บึนนกเรียกกันด่านแท้บ่นยาวๆยาวๆยเหมือนเออลงกินน้ำทั้งนกอีหยังนกอันนกอันตะลี่นกอีหยังต่างๆันหลายอยู่หนูกกระแทกหนูกหมกจิบอันนี้ก็โอ้โหท้อรายแห้งนั่นอ้าวชอบไปหาหาไปทั้งไหนทีน้ำลาย ดูนนคนเหลวช่วงกใส่กบส่ช่วงน้ำเข้าเลยปป่ะกลับปันไปพาะปั่นกันอะนงานเลี้ย่นี่นนนเห็ดยังงูมาปนเนาะพักไดนนะ้ได้ได้จะพุ่มมัน Don't